อยากจะมาหาคุณมากยิ่งขึ้นนะ เมื่อคุณนิ่งเงียบนะคะ เขายิ่งรู้หัวใจตัวเองอะเขายิ่งอยากกลับมาหาคุณนะคะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ การนิ่งเงียบของคุณน่ะ นะคะ การนิ่งเงียบของคุณ การนิ่งเฉยของคุณน่ะ มีอิทธิพลกับเขามากนะ นะคะ การนิ่งเงียบของคุณมีอิทธิพลกับเขามาก เพราะก่อนหน้าเนี้ยคุณกับเขาจะใช้ชีวิตแบบเหมือนปกติใช่ไหม คุณเป็นคน contact คุณเป็นคน control เหมือนแบบคุณ ทำคุณเสิร์ฟคุณทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเออสบายอกสบายใจอะ แต่พอคุณนิ่งเงียบอะเขากลับ ยิ่งหวาดระแวง เป็นกังวลใจ มีความว้าวุ่นในใจมากยิ่งขึ้นมากๆ เพราะตัวเขาอะก็คิดว่า บางทีอะ บางทีหรือบางมุมที่เป็นน่ะ ทุกๆอย่างอะมันเกิดจากคุณ คุณที่ทำให้เขามีความรู้สึกแบบดีมากนะ เมื่อคุณ ยิ่งนิ่งเงียบเท่าไหร่ใช่ไหม เขายิ่งรู้ว่าเขาต้องการคุณมากยิ่งขึ้น เพราะคุณนะก็คือคนที่มีอิทธิพลกับเขา นะคะ คนนี้เป็นคนนิ่งๆเฉยๆอีโก้เยอะ ธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกรจะเป็นคนที่ตรงมากๆนะคนนี้นะ คุณดูแลเขาดีอะ คุณใส่ใจรายละเอียดเขา จนบางทีเขาทำอะไรไม่เป็นเลย จนบางทีเขาทำอะไรไม่เป็นน่ะ เขาสวัสดีจ้าเขาไม่ได้รับรู้ว่า ตัวเขาอะ เป็นยังไงหรือว่าอะไรนะ นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ในประเทศไทยทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักกันดูดวงดู random นะ วันนี้หัวข้อที่ทำให้ฟังก็คือ เมื่อคุณนิ่งเงียบอะ เขากลับยิ่งต้องการคุณมากนะคะเพราะว่าคุณมีอิทธิพลกับเขาจริงๆอะ การที่เขาฟอร์มเยอะ การที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจอะ ก็ มันก็รวมไปถึงตัวเขาเองก็ อีโก้เนาะ คนที่มีอีโก้มันก็มักจะมีกำแพงหนาสูงมากๆเลยนะคะ เนี่ย จริงๆอะก่อนหน้านั้นที่คุณใช้ชีวิตหรือคุณดูแลเขาอะเขาจะรู้สึกดีมากและรู้สึกภูมิใจ รู้สึก ถึงรู้สึกได้อะถึงความเป็น คนสำคัญของคุณอะแต่พอคุณนิ่งเงียบกับเขาเขากลับรู้สึกหม่นหมองใจ The Hangman ค่ะรู้สึกไปไม่เป็น เพราะคนที่คอยดูแลเขาคนที่คอย support เขาอยู่เสมอ ก็คือตัวคุณ นะคะก็คือตัวคุณเขาไปไม่เป็นนะเขาไม่รู้สึกเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงต่อ กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่หรือตอนนี้ เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเดินหน้าหรือเขาจะต้องทำยังไง กับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ เพราะเขารู้สึกว่า ตัวเขาขาดอะไรบางอย่างไปขาด energy ขาดความรัก ขาดพลังงานที่มันสวยงามมากๆ ขาดสิ่งที่มาเติมเต็มในชีวิต หรือขาดบางอย่างที่มันเข้ามาทำให้ เขามีความสุข เพราะเขารู้ว่าการที่มันเป็นแบบเนี้ยมันเกิดจากตัวเขา นะคะ คุณเลือกที่จะนิ่งเงียบอะมันก็ถูกแล้ว เพราะว่าเขาน่ะ ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับคุณมากนะคะ คุณกับเขาเป็นรักที่ปกปิดแอบซ่อนแอบคบก็ได้ หรือเป็นรักที่ยังไม่ได้ชัดเจน อยู่ต่างแดนต่างชาติต่างภาษาบางทีนะณเวลา ต่างจังหวัดเวลาเนี่ยมันไม่ได้ตรงกัน มันไม่ได้โคกัน คุณว่าง เขาไม่ว่างอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขารู้สึกเหนื่อย เหนื่อยใจ ท้อแท้ใจ มีเรื่องให้ไม่สบายอกไม่สบายใจกันทั้งคู่ แล้วบางมุมมันก็ต้องมีเรื่องเป็นสิ่งที่ต้องพูดอะบางครั้งคุณก็ ไม่ได้เลือกที่จะพูดเนาะ เพราะคุณก็รักษาแบบเลือกที่จะรักษาน้ำใจเขาไว้ เพราะคุณก็เข้าใจนะ ว่าการที่คุณไม่พูดอะมันดีกว่าที่คุณไปนั่งพูดหรือว่าอะไร คุณก็เลือกที่จะปลีกวิเวกหรือนิ่งดีกว่า ฉะนั้นการนิ่งของคุณแน่นอนค่ะ มันมีอิทธิพลกับเขามาก เพราะเขาตื่นรู้ตื่นเห็น เห็นคุณค่าเมื่อตอนคุณนิ่งนี่แหละค่ะ นะคะ เห็นคุณค่าเมื่อตอนคุณนิ่ง คุณก็บอกว่าจะดีใจหรือเสียใจดี <laughs> เนี่ย นะคะ คุณสงบสติอารมณ์มากๆกับการคบเขาหรือใช้ชีวิตร่วมกับเขา เพราะเขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงปรี๊ดเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะสูง เป็นคนที่ เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีสไตล์ เป็นของตัวเอง เป็นคนที่ เขาก็ คือ เขามีเหตุผลของเขาอะ และเหตุผลของเขาบางเหตุผลเนี่ย เราเข้าไม่ถึงเขาอะนะคะ เราเข้าไม่ถึงเขา อารมณ์ของเขาด้วยแหละ การคบของคุณกับเขาอะมีแต่อารมณ์ เหมือนคุณเป็นทาสอารมณ์ของเขาที่ผ่านมา ซึ่งพอ สิ่งที่มันเป็นอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน ทุกวัน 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 คนที่รับปัญหาที่สุดอะคือตัวคุณ มันสะสมไง ทั้งรักทั้งสะสม ทั้งรักทั้งเป็นห่วง ทั้งรักทั้งอยากดูแล ทั้งรักทั้งอยากผูกพัน แต่ใจมันเหนื่อยเหลือเกินที่จะเข้าไปหาเขา คุณก็บอกกับตัวเองว่า โอ๊ย มันเหนื่อยนะ มันทำไมเหมือนแบบ เหนื่อยแบบนี้ ทำไมรู้สึกแบบ ไม่สบายใจเลยเมื่อเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย นะ มันรู้สึกท้อมาก มันรู้สึกถดถอยพลังงานที่มี energy ที่มีอยู่ทุกอย่างที่มีอยู่มัน drop ไปหมดนะคะ นี่คือตัวคุณมันเป็นพลังงานของคนที่กำลังถดถอยกำลังท้อใจ คืออยากจะพูดให้ใครได้รับรู้ของเบื้องลึกในใจมากๆ แต่มันก็พูดไม่ได้เนาะ มันพูดไม่ได้ มันอธิบายใครฟังไม่ได้ มันยากเหลือเกิน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ในบางมุมที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย มันเป็นมุมที่มันมีแสงสว่างในตัว มันมี energy ในตัว แต่มันต้องใช้เวลาและรอเวลา ที่มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าเมื่อคุณเงียบนะ คุณเงียบนะ จริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่ทรงอิทธิพลกับใจเขามากเลยนะ จริงๆอ่ะ The Emperor เขาเหมือนแบบเขานั่งเฝ้ามองดูพฤติกรรมหรือสิ่งที่เขาทำอยู่ตรงนี้ เขารู้สึกว่าเขาอ่ะไม่น่ารักเลย ไม่สดใสเลย ไม่โอเคกับสิ่งที่เป็น ไม่โอเคกับสิ่งที่เป็น เขารู้ว่าตัวเขาจริงๆอ่ะมันแย่นะ ถ้าเขาดีมากกว่านี้หรือเขาอ่ะโอเคมากกว่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้เลย เพราะว่าเขารู้ว่าอะไรดีไม่ดีหรือสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเขา เขารู้ว่าสิ่งที่เข้ามาในตัวเขาอ่ะมันมีหลายสิ่ง มันมีหลายอย่างมากที่ต้องทำ แล้วพอเขาไม่มีคุณอ่ะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนกลับกลายเป็นความรู้สึกที่มันทรมานมากๆนะ เขารู้ตัวเองเลยอะว่าพอมันไม่มีคุณ พอไม่ได้คุยกับคุณอะมันรู้สึกเหงาเนาะ มันรู้สึกคุณน่ะอยู่ได้ แต่เขาว่าอยู่ไม่ได้ การกระทำผลของการกระทำมันส่งผล ตัวคุณก็อยู่ไม่ได้ แต่ตัวคุณก็ต้องพยายามทำใจหรือแข็งใจให้มันมากขึ้น เพราะว่าการที่คุณจะไปติดตามเขาหรือเดินตามรอยเขาเนี่ย มันไม่ใช่ตัวคุณอยู่แล้ว คุณไม่ทำลักษณะแบบนั้นอยู่แล้ว คุณรู้สึกเหนื่อย ถ้าคุณจะต้องไปตามใครที่ คือคุณอยากใช้ชีวิตของคุณบ้าง เพราะคุณกลับเห็นคุณค่าของตัวเองอ่ะ คุณป่วย คุณไม่สบาย คุณต้องดูแลคนตัวเอง ส่วนเขาไม่ได้มาดูแลคุณ ใช่เลยใช่ค่ะ แต่พอเขาไม่ค่อยสบาย เขาเรียกร้องความสนใจจากคุณมาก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 เป็นร้อยเท่าพันเท่า กว่าคุณจะตื่นเห็นว่าคุณเลือกที่จะเงียบอ่ะ คุณก็เสียน้ำตาไปเป็นปีไปเป็นโอ่งแหละ ฉะนั้นแน่นอนค่ะวันนี้มันไม่สายสำหรับคุณหรอก ที่คุณเดินถอยออกมาหนึ่งก้าวหรือคุณเลือกที่จะเงียบอะ ถ้าถามว่าคิดถูกไหม มันก็เป็นความคิดของคุณที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่ามันไม่มีใครที่จะมานั่งอดทนกับพฤติกรรมแบบนี้ของเขาได้ เยอะ ก่อนหน้านี้ เขาก็กระทำแบบนี้กับคนอื่นเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นความเห็นแก่ตัวที่นิ่งๆเงียบๆของเขา ซึ่งแน่นอนค่ะ การที่เขาเป็นแบบนี้ต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้เหมือนคุณ เกิดมาคนละเวอร์ชั่นกัน คนละรูปแบบกัน มันไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่มันไม่ได้มีอะไรเหมือนกันเลยอะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจืดชืด มันไม่สดใส มันไม่ happy อะค่ะ มันไม่ happy มันไม่มีความสุข มันไม่ได้รู้สึกว่า ทั้งตัวคุณและตัวเขาอยากที่จะเดินหน้า หรือโฟกัสต่อก่อนหน้านี้นะคะ ตัวคุณอะถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วตัวเขารู้เลย พอคุณถอยออกมานะ คุณรู้ไหมว่า เขารุ่มร้อน เขากระสับกระส่าย เขาอยู่ไม่ได้ เขารู้สึกว่าตัวเขาอะ โอ้ทำไมความรู้สึกของเขาที่มันเป็นแบบไหน อยากจะพูด อยากจะเติมเต็มอะไรในใจให้คุณมากมายเหลือเกิน มันมีคำพูดที่พูด เขาต้องการกรองความรู้สึกแบบนี้ เขาต้อง คือธาตุลมอ่ะ ก็เป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ใจบางอยู่แล้ว ขี้น้อยใจอยู่แล้ว พอมาเจอผลกระทบกับสิ่งที่คุณทำให้อ่ะ ตอนเนี้ย มันไม่ผิดสำหรับคุณ แต่มันเป็นการปกป้องตัวเองมากกว่าที่คุณเป็นแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ มันไม่ผิดที่คุณเป็นแบบนี้ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าคุณก็อยากที่จะมีชีวิตที่มันดีขึ้น คุณก็อยากจะที่จะมีความรักที่มันดีขึ้น และคุณก็อยากที่จะเดินหน้าหรือโฟกัสเรื่องตัวเองที่มันดีขึ้น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ สิ่งบางสิ่งมุมบางมุมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่มันชัดเจนกับชีวิตแล้วว่า เอ้ย บางทีนะ การที่คุณเป็นแบบเนี้ย มันก็คือความแข็งแกร่ง และมันก็แสดงให้เห็นว่าตัวคุณน่ะ ไม่ได้ชนะตัวเขานะ แต่คุณน่ะชนะใจตนเองที่คุณเป็นแบบนี้ได้ คุณกลับมาหันมารักตัวเอง เขาก็ตื่นรู้ว่าเขาต้องทำอะไรนะคะ เนี่ยใจที่มันรุ่มร้อนที่มันอยู่ในใจเขาอะ เขาอยากจะที่จะบอกว่า อุ๊ย ตอนเนี้ยกลับมาหาเขาได้ไหม หรือ อยากจะให้เขาทำอะไรเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เขาจะไม่เจ้าชู้ เขาจะไม่ดื่ม เขาจะไม่กิน เขาจะไม่เที่ยว เขาจะไม่ทำทุกอย่างที่คุณไม่ชอบ เพราะคนคนนี้ค่อนข้างที่ธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุดินก่อน ธาตุลมค่ะ นะคะ เมษสิงห์ กุม นะคะกุมเมถุนตุลพฤษภกันมังกรนะคะ เออเนี่ยตัวเขาเองอยากที่จะเปลี่ยนตัวเองมากๆใจที่มันรุ่งน้อยของเขาอยากที่จะบอกว่าขอโทษนะ เขาไม่อยากทำแบบนี้เลยที่ผ่านมา เขาเห็นแก่ตัวมากเกินไปกับคุณเขาทำให้คุณเสียใจ เขาไม่เคยเปิดเผยว่าเขาคบคุณเขาไม่เคย ที่จะบอกกับใครเลยเขาไม่มีความกล้าเหมือนคุณคุณมีความกล้าคุณบอกกับคนอื่นคนนู้นคนนี้ว่าคุณคบเขา คุณต้องการบอกให้คนอื่นรู้ว่าคุณน่ะ อยู่กับเขาหรือว่าอะไรเงี้ย แต่เขาต่างหากที่ไม่มีความกล้าเลย เขาไม่มีความกล้าแม้แต่กระทั่งบอกกับคนในครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วพอวันเนี้ย สิ่งแบบนั้นอ่ะมันอยู่แล้วมันก็ถาโถมคุณมากเกินไปใช่ไหม มันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยท้อแท้กับสิ่งที่เขาฝากไว้หรือสิ่งที่เขาทำให้เนี่ยค่ะ มันทำให้เขา รู้ว่าตัวเขาเองอ่ะต้องทำอะไรยิ่งยวดเลยคือต้องทำอะไรให้กับตัวเองให้มันดีมากมากมากขึ้นน่ะ เอาง่ายๆก็เพิ่งตื่นรู้ตื่นเห็นว่าตัวเองต้องทำอะไร ต้องอยู่ใน part ไหนต้องอยู่ในบทบาทไหนอะไรแบบเนี้ย คือมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะถ้าคุณเองจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับสิ่งที่เขาฝากไว้ให้ รู้ตื่นรู้ตื่นเห็นเมื่อตอนที่จะไม่เหลือใครแล้ว เมื่อตอนที่จะมีคนไปจากตัวเขาแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเขาเนี่ยนะคะ ก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมหรือตัวเขาล้วนๆล่ะค่ะมันไม่ได้เกิดจากตัวใครเนาะ ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดจากพฤติกรรมหรือตัวเขา พอบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำอ่ะมันเป็นทางเลือกหรือมันเป็นช่องทางที่เขาทำเองนะคะมันเป็นทางเลือกหรือมันเป็นช่องทางที่เขาทำเอง ฉะนั้นแน่นอนค่ะไอ้บางมุมหรือบางช่องทางที่เขาเลือกเนี่ยมันก็ต้อง ใช้ความอดทนใช่ไหมใช้ความอดทนใช้ความพยายามหรือใช้สิ่งบางสิ่งหรือมุมบางมุมที่เขาเป็น นะคะหลายสิ่งหลายอย่างหรือหลายมุมเนี่ยเขาที่เขาเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากความรู้สึกของตัวเขาแน่ๆหรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นก็เพราะตัวเขา เขายังพยายามไม่พอปะ พยายามไม่พอที่จะเดินหน้าควบคู่ไปกับความรักของคุณ คุณนะให้เขาอ่ะ คุณให้เขาอย่างเต็มที่ คุณเดินหน้าอย่างเต็มที่คุณ10ถ้วยเลยนะ มีนกรกฎพิจิกค่ะคุณไม่ว้าวุ่นหรือคุณไม่เคยเกรงกลัวว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นกับคุณส่วนตัวเขาเป็นคนขี้กลัว ขี้เกรงใจคน เกรงใจทุกคนยกเว้นคุณอะไรแบบเนี้ยฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาเป็นในลักษณะแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ ตัวเขาเองไม่มีความกล้าเท่าคุณ แต่เขาคิดถึงคุณนะ เขามีความพร้อมเนี่ย เขาอยากที่จะมาหาคุณ จะมาเซอร์ไพรส์คุณค่ะ สัปดาห์นี้ เดือนนี้ ปีนี้ ถ้าอยู่ต่างชาติเขาจะบินมาหาคุณ เขาเตรียมพร้อมวีซ่าพาสปอร์ตเต็มที่อยู่แล้ว แต่ชั่วโมงนี้หรือณเวลาเนี้ยเขาคิดแล้วแหละว่า เขาอยู่บนหลังเสือแล้วเขาลงยากมากเลยอะ เขาอยู่บนหลังเสือแล้วเขาลงยากมาก แล้วเขารู้สึกว่าตัวเขา ก็พยายามอะพยายามที่จะเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขตนเองให้มันดีขึ้นหรือให้มัน support มากยิ่งขึ้น แล้วบอกไว้เลยว่าตัวเขาอะมีวิธีคือเขามีวิธีที่จะเข้าหาคุณหรือเขาจะทำยังไง เพราะความรู้สึกที่มันดิ่งตรงเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขารับตัวเองไม่ได้อะที่เขาเป็นแบบเนี้ยมันเกิดจากตัวเขาล้วนๆมันเขารับไม่ได้นะคะพฤติกรรมเขาหยิบยื่นตอนนี้เขาพร้อมทุกอย่างเลยบอกได้เลยว่าเขาพร้อมที่จะหยิบยื่นความรักให้กับคุณ หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณหรือตัวเขาเองอะมันเป็นเหมือนแบบไอ้ mindset ที่มันแย่ๆเขาอยากจะไม่อยากเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญในตัวเขาเลยก็คือ เขาอยากที่จะเปิดใจให้กับคุณมากยิ่งขึ้น อยากที่จะดิวไม่ท้อแท้จิตใจ ไม่ถดถอย มีพลังงานและพลังกายที่มันดี มีความชัดเจนให้กับตัวเอง และอะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตาม เขาบอกกับตัวเองเสมอว่า ถ้าครั้งเนี้ยเขาพิชิตใจคุณได้หรือเขาแบบ คุณให้โอกาสเขาได้ เขาจะปรับปรุงตัวเองเป็นร้อยเท่าเลย เขาจะทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวเขานะคะ เพราะเขามองคุณเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับเขามาก เขารู้สึกว่าตัวเขาอะไม่ได้รับรู้ถึงปัญหาอะไรเลยที่ผ่านมา ไม่เคยได้รับรู้เลยว่าคนอื่นเป็นยังไง คุณน่ะเปรียบเหมือน The Sun เนาะ ในไพ่ใบนี้เปรียบเหมือน The Sun เป็นคนที่ให้พลังงานเขามากๆเลยอะ ให้พลังงานให้ energy เขามากๆ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเขามากๆ ให้ความรักกับเขาเยอะมาก แต่เขาเองนะกลับกลายเป็นคนที่ขี้ขลาด ขี้กลัว ขี้หวาดระแวง ไม่ได้สนใจอะไรเลย ไม่ได้สนใจ ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่า พฤติกรรมหรือสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับกลายดูแย่ไปหมด นี่คือตัว ตัวคุณที่เขามอง วันนี้เขาตื่นรู้เขาตื่นเห็น The Sun เห็นไหม ใบนี้ถ้าเปรียบเป็นไพ่ชุดใหญ่กับใบที่19อันนี้เป็นไพ่ก็คือเป็นไพ่ The Sun แสงสว่างที่คุณมอบ พลังงานเขาอ่อนล้าหัวใจมาก เขาทำให้คุณเสียใจ มันก็สมแล้วที่เขาต้องเป็นแบบนี้ เขารู้ตัว ไม่ใช่เขาไม่รู้ตัว เขารู้ เขาตื่นรู้ เขาตื่นเห็นว่า สิ่งที่เขาทำและสิ่งที่เขาฝากไว้เนี่ย โอ้ มันทำให้คุณอ่อนแอได้เพียงนี้ มันทำให้คุณเหนื่อยและท้อใจได้เพียงนี้ เขารู้สึกมีน้ำตากับสิ่งที่เขาทำ เขารู้สึกว้าวุ่น เขารู้สึกลังเลใจ เขารู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจ เขารู้สึกว่าเขาอะเป็นคนไม่น่ารักเลยจริงๆ เขาไม่ควรเลยนะที่จะทำอะไรแบบเนี้ยกับตัวคุณ เขาน่าจะให้เกียรติคุณมากกว่านี้ เขาน่าจะให้คุณเป็นคนที่มีรอยยิ้มมากกว่านี้ เขาน่าจะให้คุณเจออะไรมากกว่านี้ และเขานะบอกได้เลยว่าสองใบนี้คือคุณคือครอบครัวเขา คุณคือแรงบันดาลใจหรือคุณคือ safe zone ที่ดีให้กับเขามากๆนะคะ เขาจะกลับเข้ามาพิชิตใจคุณอีกครั้งหรือจะกลับเข้ามาดูแลหัวใจที่มันแตกสลายไป เพราะเขารู้ตัวเองแล้วว่า คนที่ดีหรือคนที่ให้เขาที่สุด มันไม่ใช่ใคร คือตัวคุณ คุณคือคนที่เขาตามหา คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากใช้ชีวิตร่วมด้วย เขาขาดความรักแบบนี้มานาน ครอบครัว พ่อแม่ หรือใครก็ตามที่อยู่กับเขาเนี่ย มันไม่มีความสุขกันอะฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาขาดอะไรแบบเนี้ยมาเนิ่นนานแสนนาน มันเลยทำให้ความรักหรือความสัมพันธ์ที่เคยเป็นอยู่ เขาเลยแสดงออกถึงความรักแบบนี้กับใครไม่ได้ แรนดอมนี้เป็นพลังงานบวกนะคะ เป็นพลังงานบวกของคุณกับเขานะ โอเคนะ เป็นพลังงานบวกของคุณกับเขา และเชื่อว่าเขาอะก็ยังคิดถึงคุณ และคุณอะก็ยังคิดถึงเขาเช่นกันนะคะแต่คุณก็เลือกที่จะนิ่งมากกว่า เอ้ย ดูแลตัวเองบ้าง support ตัวเองบ้าง รักตัวเอง เนี่ยการหันกลับมารักตัวเองทุกอย่างก็ดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย กลับกลายเป็นตัวเขาที่แย่ลงหรือดิ่งลง กลับกลายเป็นตัวเขาที่ต้องเรียกร้องความสนใจหรือเรียกร้องความรักจากคุณนี่ไง อยากวางงาน แล้วก็เป็นคนใจร้อนนะคะ อยากวางงาน อยากหยุด ท้อมีน้ำตาจากคนที่ไม่เคยมีน้ำตาเขามีน้ำตานะคุณนิ่งเขามีน้ำตาทันทีเพราะคุณไม่ได้นิ่งธรรมดาคุณนิ่งแบบ นิ่งไปเลย นิ่งแบบไม่สนใจ นิ่งแบบอยากทำอะไรก็ทำอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นแน่นอนค่ะเมื่อคุณเลือกที่จะนิ่งอ่ะคุณนิ่งขึ้นใช่ไหมเขาก็ยิ่งต้องการ คุณมากยิ่งขึ้นไอ้ความต้องการของเขาคือการที่เขาจะมาหาคุณเลยนะวางทุกอย่างวางงาน ถือวีซ่าถือพาสปอร์ตคือวางทุกอย่างไปเลยไม่เอาอะไรแล้วอะคือโฟกัสมาที่แต่ตัวคุณแต่กำลังคิดแผนการ ว่าเฮ้ย จะต้องทำยังไงอะถึงจะเข้าหาคุณได้อะ เพราะว่าไอ้การกระทำที่เขาทำไว้มากมายเนี่ย มันได้ส่งผลอะตอนนี้แล้วอะมันได้ส่งผลทางความรู้สึกแล้วอะตอนเนี้ย นะคะเซอร์ไพรส์คุณแน่นอนค่ะ สัปดาห์นี้เดือนนี้นะคะคนนี้จะรวมไปถึงคนรักเก่าของคุณคนที่ตัดจบความสัมพันธ์กับคุณไปก็ได้นะคะ เพราะเทพบุตรรูปงาม คนนี้แหละค่ะ นะคะ เพราะคิงนี่แหละค่ะนะคะฉะนั้นแน่นอนค่ะคุณอยู่สวยๆใสๆได้เลยจ้ะ มาแน่นอน ต้องการพบต้องการเจออยากคุยอยากเจรจาอยากสานสัมพันธ์เพราะอยากอธิบายในมุมที่ตัวเองไม่ได้พูด หรือสิ่งที่ตัวเองทำตรงข้ามกับความรู้สึก มันก็สะสมแล้วอะเนาะ กับสิ่งที่เขาทำกับคุณเพราะว่ามันคือกรรมวิบากกรรม วิกบากกรรมที่เขาฝากความรอยน้ำตาไว้กับคุณคุณไม่ได้ทำอะไรอะคุณก็ยังเป็นห่วงเขาเช่นเดิมแต่ว่าตัวเขาเองค่ะที่เขาเลือกที่จะทำแบบนี้ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณเลือกที่จะนิ่งเขาก็เลือกที่จะต้องการคุณมากเลือกที่จะกลับเข้ามาหาคุณหรือจะกลับเข้ามาพิชิตใจคุณ จะด้วย เวลานี้หรือเวลาไหนก็ตาม นะคะวันนี้มันเป็นพลังงานของคุณนะคะเป็นพลังงานความเข้มแข็งของคุณและเขาอยากเข้ามาหาคุณ ในเร็วๆนี้ค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีบ๊ายบายค่ะมีความสุขนะคะทุกคน